ซึ่งเอมม่าไม่มีสมาธิเลย คุณครูบอกเอมม่าแย่มากตอนเปิดเทอมช่วยนั่นแหละ แต่เราก็ต้องนำพาลูกไปให้แบบ ไปให้ถูก way
Non, j'aimerais la glace au chocolat parce qu'il n'y a pas de
มืออีกข้างวางข้างบนค่ะ สวัสดีจากบ้านพี่ปุ๊กกี้ค่ะ
ปะกันอีกแล้ว
<laughs> ทุกวัน ตอนนี้เรากำลังจะทำกับข้าวนะคะ ข้าวเที่ยงกันวันนี้ แม่ก็ จะแกงฟักทองค่ะ ให้ ลุงฟอส ให้พ่อมาร์ทแล้วก็ให้ลุงบอนนี่ด้วยลุงบอนนี่เป็นเพื่อนบ้านพี่ปุ๊กกี้ฝั่งนู้นนะคะแกไปผ่าสะโพกมาเหมือนเปลี่ยนไขข้อสะโพกเนาะ
ข้อสะโพก
เปลี่ยนข้อสะโพก ก็เอ่อ ทำกับข้าวให้แกกินด้วยค่ะ แกงฟักทองไก่ค่ะ ฟักทองจากสวนนะคะ ลูกสุดท้ายแล้ว ความเหนียวแบบเหนียวมาก
หอมมากพริกเนาะพริกหอมนะ
หอมพริกแกง ที่มีใบมะกรูดนะใบมะกรูดสดแบบสดนะ
มี มีมีพี่แค่แค่พริก
ได้ค่ะ
ใบโหระพาไม่เอาเหรอไปดูใบโหระพาพี่เบิ้ม
เอาใบใบ โหระพาใบมะกรูดด้วย
อืม
Oui, justement, là, il y a, il y a dix-huit heures, mais il y a deux escales.
Avant, il avait fait quarante-cinq
หมดแล้วเหรอคะเนี่ย
Il va un mois, ouais.
Bon, on allume qu'une, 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 qu'une. Agneta, une seule.
กินเลยกิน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 
Non, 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 une seule.
แกะ แค่นี้อันนี้อันเดียวอันนู้นไปเก็บลูก
Non, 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 non.
อันนั้นไปเก็บ ค่ะ
Une, une seule.
ให้เลือกจะแกะอันจะจุดอันนี้หรือจะจุดอันนี้
ลุงฟอสจดไปแล้ว
Une.
อันเดียวพอค่ะเดี๋ยวไฟไหม้บ้านป้านะคะ
นะอัญญา
อัญญาดาอัญญาดาไม่กลัวไฟไหม้บ้านเหรอ
แล้ว เราจะจุดอันนี้หรือจะจุดอันนี้
Après, il y a ma maman qui va se réveiller si tu enlèves la bougie.
เอาไปให้คุณคุณยายทวดตรงนู้นก่อนค่ะ
Alors, oui, vite mettre la bougie.
จับดีๆค่ะลูก จับดีๆนะคะ วางไว้ นั่นแหละค่ะ โอเค ทุจ้าด้วยค่ะ
Maman น้องทำบง
Ou alors, il doit prolonger euh, le visa.
บง
Je lui ai demandé, euh,
บงบงเลยคะ
il m'a dit non, non, je
หยุดเลยไอยังไม่หาย
บงบง บงบงสตรอเบอรี่
อัญญาเดี๋ยวกิน ข้าวหนูจะ
je veux pas faire la demande de visa cette année, je vais aller euh, profiter un peu
กินเยอะ
อันนี้บงบงให้เออให้แม่ไอ
d'aller skier encore.
โอเค เอาบงบงไม่ ไอค่ะบงบงไม่ไอมามาโอเค
Il m'a dit je fais un mois et puis,
มันหมดแล้ว
et puis je rentre.
วันนี้ก็หมด
Tu vois, le temps que tu es sur place, c'est le vol qui coûte cher. C'est pas. Tu fais deux semaines en plus.
Ah oui, moi.
C'est peut-être mille
พูดถึงมันดีตรงว่ามันเป็นสมุนไพร
balles pour deux francs cinquante.
Il m'a dit, oh, mais alors ça, faut vite,
Maman
พี่ใส่มาใบมะขาม
j'envoie de l'argent. Je lui ai dit, oui, envoie, parce que ça vaut la peine, là, tu
ป้อมเนี่ยดีหมด
Non, ça
peux. Et puis j'ai dit, avec ce que tu vas envoyer, tu peux prolonger les vacances, que
ปูเห็นไหมขวดมาม่าให้สีแดง
ปูยกเลย
ปู สองวัน
d'habitude tu fais un mois, là, tu peux faire deux mois.
ก็หมด
ไม่ใช่สองวันค่ะ วันเดียว
รวม
Avant, on était à.
คืนเดียว
ไม่ใช่วัน
Non, non, j'ai plus qu'un mois.
เดียวก็ เหมือนเหมือน
<laughs>
เหมือน
เหมือนดื่มดื่มไวน์เลย
Parce qu'avant, on
ยาย
แกจะไปเที่ยว
était presque à deux francs quatre-vingt-dix,
มกรานี้แหละ
อืม
euh, puis là, t'es à deux francs cinquante.
แล้ว ก็นั่นแหละหนูจะให้แกซื้อไว้ด้วย
Ouais, avant.
ให้ป้าดูหน่อย ให้ป้าดูฟันที่งอกมาหน่อยค่ะ เนี่ยออกมาบิดเลย
น่า รัก
<laughs>
Il y a deux, deux, deux qui sont partis.
ฟันเหมือน หนู เลยสองอันคือไขว้กัน
Et elle est partie comment la seconde?
เบียดกันขึ้นมา
เมื่อเช้า พี่ดูติ๊กต็อก
Maman qui arraché ton fil.
Oui.
หมอเขาเอาเด็กออกมาคลอดมาใหม่ๆเลยนะ
François, j'ai pas, j'ai perdu celle-là.
ฟันสองซี่ข้างล่างอ่ะ
Oui, quand c'est le duo, elle parle pour, euh,
น่ารักอะไรก็ไม่รู้
Oui, mais François,
pour son fils.
François,
หนูกินอะไร ถึงได้หอมกิน
les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches?
ปลาร้าป่ะ
Faites
Assez sèches.
หนูมักปลาร้าเหรอ
architecte.
ปลาร้า
Il y a un chasseur de toute façon,
กินปลาร้าถึงสวยค่ะใช่ ไหม
son chien est un bon chasseur.
กินตำแตงค่ะถึงสวยใช่ไหม
ขี้มูกออกเหมือน กันนะเนี่ยเราเนี่ย
Les chaussettes de l'archiduchesse.
ล้างแล้วเมื่อเช้าล้างจมูกแล้ว ค่ะ
Attends, les chaussettes de l'archiduchesse sont-elles sèches?
ช่วงนี้เด็กป่วยกันเยอะมากเลย
ใช่ใช่เพราะอากาศมันเปลี่ยนกำลัง
Sèches.
Et le chasseur?
เปลี่ยนแปลง
Septembre
Si tu pleures,
quatre-vingts.
ta,
quatre-vingts, je crois.
ta, oh non!
นี่
Oui.
Elle fait, elle fait, elle fait cinquante.
Papa. Maman. J'ai plus qu'une carte.
เก่งจัง ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
โอ้โหโอ้โห
Trop bien joué.
ดูหน้าจริงจังมาก
Elle fait septante, elle fait soixante-dix.
Elle m'a mis tout ça.
ชนะพี่เอมม่าเหรอ
Si t'as de quoi euh, une
หนึ่งสองสามสี่ ห้า
เย้
planche de dix mètres, vois, ficelle de carton,
Uno.
พี่เอมมาเร็ว
Non, mais j'ai des,
deux en bas.
สู้น้อง
T'es pas
j'ai les, les
ได้ล่ะ
cool.
Spencettes, je, je mets les Spencettes au
เออ
Quoi?
Après, on, on, on...
Je veux du jaune.
Venez, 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 faut lui apporter.
อัญญาเปิดประตูลูก
เอาไปให้ลุงบอลแน่
พี่ไปอัญญาดา แล้ว
Moi, je fais la sieste.
ลุงหิวข้าวแล้ว
พี่อัญญาดาไปกดดิ้งดิ้ง
Et vous lui dites joyeux anniversaire,
นิ่งนอง นอ
les plus. Deux fois, t'as pris.
เปิดเปิด แล้ว
Deux fois, deux fois, une fois, encore une fois, encore une fois, deux fois ici c'est nous.
ดิ้ง ดอง
Voilà, entre. Vas-y, vas-y, vas-y.
อ่า
อะไรเลยสองพ่อ
Joyeux anniversaire, nos bébés plus sincères.
บอนพิตี
แล้วโอ้แล้วคนเนี่ยมันจะพิตตี้อะ
Ciao.
Alors c'est quoi?
Merci, hein.
บอนนา ปะ
Ciao, ciao.
C'est curry rouge et curry rouge.
Et merci.
C'est du...
C'est chaud, c'est chaud.
เสือโชว์
C'est des...
อุ้ยไฟกราบไฟกราบร้อนมากเลยนะคะนั่น
C'est des crevettes, c'est quoi, Pouki?
ฮะ C'est pas crevettes ครับไอ้นี่
Crevettes ou bien c'est quoi?
Poulet.
c'est du poulet
Du poulet au curry rouge.
Ouais, avec le couche.
ลุงบอนนี่แกเปิดไอ้นี่
Il y a de la courge.
Oh,
Il y a la course dedans.
ah, il y a aussi la courge.
Mais oui.
Le couche de jardin en plus.
Si t'as des poulets au curry rouge, avec ça, ça va chauffer.
La course เราจะได้ แอร์
Je vais faire pipi rouge.
Ça va chauffer derrière.
<laughs> Bon appétit hein.
Ciao.
Bon appétit.
Ciao.
Merci, hein.
Ciao, ciao.
Bon appétit à vous aussi.
Merci.
อ่ะ
อันนี้ก็
ของเราร้อนมันนะ
ของเราร้อน
ร้อนแล้วโอเค
ตีตักเต็มที่
พี่เอมม่าคะมายกไข่เจียวไปลูก
หอมเชียว
ไข่เจียวค่ะหนูว่า
เจียว
ต้องใส่ต้องใส่น้ำเพิ่มน้อยหนึ่ง
Collagène, ça donne du derrière.
เดินเลย
Après, t'as un gros derrière. T'as vu, Pouki?
Ouais.
Hein?
Yes.
Tu vois un derrière comme Pouki, toi? Hein?
On a besoin le collagène maintenant, on a vieux.
ขนมจีนค่ะ
เล่นไปโฮไปเยอะนี่ลูก
ใช่
ไม่ก็ด้วยหนู
เกลี้ยงทั้งถาดขนาดนั้นน่ะ
Après, c'est Maupin, Maupin.
Après c'est bon, je m'opine.
อันนี้ขนมจีนมาม่ากับป้า ค่ะ
Pas de bière aujourd'hui, du vin.
yes ขนมจีนตีนไก่
Qu'est-ce qui se passe?
พ่อมัดอ่ะ
ค่ะ
Vous êtes malade?
La bière, c'est après.
เอม ม่าหยุดเล่นลูก
Est-ce qu'elle veut pas?
อืม
กินข้าว
ตัก
ไม่หนูเอาไป
Tu mets un petit peu de la, du jus, de la sauce si elle veut pas la sauce.
ตรงนี้ให้ไม่ เล่น
Voilà, beauté.
Non, mais ça, c'est trop bon.
อือฮึ
Voilà. Tu veux encore un petit peu pour mélanger là? Ça, ça donne du goût à la pâte.
Ils sont ils sont apéro beaucoup.
C'est ça qu'il faut surtout. Et après, tu vas dormir, d'accord? Après, on te met sur le lit.
Elle est fatiguée.
Un enfant, il n'est pas là le matin. Déjà, le lendemain, c'est déjà trop tard, tu vois.
มีอีกนะถั่วงอก
Mais
Quand les parents réagiraient le soir.
อ่ะจัด ไป
เอาให้เยอะ
par contre, hier.
ชอบแบบล้นๆค่ะจานแรกนี่ต้องแบบว่าพูน
J'ai déjà soufflé la bougie.
เพราะว่ามันจะติดขัด
Elle est allumée.
Non, mais celle-là, là.
เด็ด ขาดโดยเฉพาะจานแรกเลยใช่ไหม
Celle dessous, là.
ใช่
Bon appétit พี่อาม่าตักเอาเลยเด้อ
Bon appétit ค่ะ
Allô?
มีอีกนะคะ
Non mais j'ai pas soufflé moi.
เป่าสิคะลูก อัญญา ช้อนอยู่ฝั่งไหน ส้อมอยู่ฝั่งไหนคะ จับช้อนจับส้อมดีๆค่ะ
ช้อน พี่อาม่าตักไข่ไข่เจียวมากินกับข้าวลูกเพราะไม่จะกินไม่กินแกง
Mais tu vois, hier, hier par exemple, elle est rentrée, elle est rentrée avant.
ทำไมหนูไม่กินแกงอะคะเอ็มม่า
Plutôt.
หืม
Elle est rentrée plus tôt parce qu'elle n'était pas bien à l'école. Alors, elle a pris le bus à midi pour descendre.
หนูไม่ชอบแกงเหรอคะ
Mais la cantine, ils m'ont appelé, ils m'ont appelé direct.
เป็นไงคะ
Hier, c'est délicieux, hein?
จุก ค่ะ
อร่อยไหมคะ
Délicieux. À la grappe.
ขอบคุณค่ะ
Le goût il est très bon ค่ะ
Mhm.
On sent qu'elle a poussé la montagne. Hein.
<laughs>
Tu as défait tout le jardin?
น้องอัญญาดาอาบน้ำอยู่ แล้วพี่มาก็ทำการบ้านค่ะ แม่ก็ต้อง
หนูเขียนสวยไหม
นั่งดูนะคะ
อันนี้หนูเขียนเหมือนคุณครู
ค่ะ สวยค่ะ สมุดทดเลขก็ต้องเขียนให้สวยค่ะลูก เขียนให้มันมีระเบียบนะคะ พี่มากำลังบวกเลขนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ ถูกทั้งหมดไหมคะ
หนูถ้าหนูทำแบบนี้แน่ใจทำถูก
โอเค
หนูไม่เคยทำผิดตอนเป็นแบบนี้
โอเค คิดเลขแบบที่คุณครูสอนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาม่าจะตรวจให้
นะทำอะไร
ตรวจค่ะ ว่าเอ็มม่าทำถูกหรือเปล่า ข้อหนึ่ง เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บวก แปดร้อยหก เท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า ถูกต้องค่ะ ข้อ B ห้าร้อยหกสิบสี่ บวก เก้าสิบแปด หกหกสอง หกหกสอง ถูกต้องค่ะ ข้อ C หกร้อยเก้าสิบสี่
ที่โรงเรียนหนูทำผิดแค่ตอนหนูไม่ได้ concentrate
ใช่
แค่อันนี้เกือบไม่เคย หนูเกือบไม่เคยรู้ว่าตอนกำลัง เรียนตัวนี้
concentrate สำคัญมากๆค่ะ
หนูก็สันหนูทุกครั้งอันนี้หนูชอบหนูก็ concentrate
เอ็มม่าจะต้องมีสมาธิ
ถ้าหนูไม่ concentrate หนูทำทั้งหมดผิด
ถูกต้อง
หนูกำลังเรียนตัวนี้
อือฮึ
หนูทำผิด ไม่ทุกครั้งแค่ทำผิดนิดหน่อย เพราะหนูไม่รู้ต้องทำยังไง
ยกมืออย่างนี้ถามครูได้ที่โรงเรียนค่ะ
ใช่แค่อันนี้เป็นตอน แรกๆ
ตอนแรกๆซึ่งเอมม่าไม่มีสมาธิเลย คุณครูบอกเอมม่าแย่มากตอนเปิดเทอม เอมม่าไม่มีสมาธิ เอมม่าพาทุกคนเล่นในห้อง เอมม่าแบบ ไม่ไม่ concentrate กับที่คุณครูบอก คุณครูให้การบ้าน เอมม่าก็เอาไปเก็บในโต๊ะ เอมม่าไม่เอากลับมาทำที่บ้านใช่ไหมคะ
อือหือ
มาม่าต้อง เหนื่อยมากๆที่จะดึงเอมม่ากลับมาใช่ไหม ต้องทำสมาธิค่ะ ต้องให้เขียน ทุกอย่างที่มันสำคัญไว้ไว้ในกระดาษแล้วก็ให้ท่องทุกวันก่อนจะไปโรงเรียนค่ะ ให้เขาไม่ไม่ลืมค่ะ ให้มีสมาธิ
โอเคอันนี้หนูทำถูกต้องทำตัวนี้
ข้อ F
F
หกพัน สองร้อยยี่สิบห้า บวก เจ็ดร้อยห้าสิบห้า เท่ากับ หกพันเก้าร้อยแปดสิบ ถูกต้องค่ะ ข้อสุดท้าย ข้อ G ห้าพันหกร้อยแปดสิบสี่ บวก หนึ่งพัน สองร้อยหกสิบเก้า เท่ากับ หกพันเก้าร้อยห้าสิบสาม หกพันเก้าร้อยห้าสิบสาม ถูกทุกข้อค่ะ เก่งมาก
เย้
เก่งค่ะ
ชอบ mathematics
คณิต อันนี้บวกเลขเป็นพันแล้วนะคะ วิชาคณิต
อันนี้อันนี้เราเกือบทำทั้งหมดที่โรงเรียน
อันเนี้ยแม่คุมทำการบ้าน เขาก็จะแบบว่า เรียบร้อยนิดนึง อันเนี้ยถ้าไม่ได้คุมก็จะเละเทะนะคะ ไม่ได้คุมก็จะประมาณนี้เนี่ย ถ้าไม่ได้คุม
อันนี้หนูเคยทำที่โรงเรียน
คุณครูเขาก็จะมา ติ๊กติ๊กติ๊กว่าคิดถูกไหมอย่างเงี้ยค่ะ ความแม่ไม่ได้คุมนะ อันนี้จะแบบ นี่ได้คุมก็จะประมาณนี้ อ่ะ อันไหนเสร็จแล้วเก็บค่ะ แล้วอันไหนที่ยังไม่เสร็จก็เอาออกมาวางข้างนอกค่ะ เดี๋ยวรอป๊าป๊ามาป๊าป๊าก็มีเรียนเหมือนกันนะคะ
อันนี้ไม่เสร็จ
การบ้านเนี่ยถ้าเป็นฝรั่งเศสเนี่ยแม่จะต้องรอพ่อมัดค่ะ มันบางอย่างมันพวกไวยากรณ์ไวยากรณ์แม่ก็ไม่เก่งนะคะ ต้องรอพ่อมัดมา วิชาคณิตแม่มีเครื่องคิดเลขไงคะ ความจริงแม่ไม่ได้เก่งนะคะทุกคน คือมันต้องใช้ตัวช่วยนั่นแหละ แต่เราก็ต้องนำพาลูกไปให้แบบ ไปให้ถูกเวอ่ะ อืม คณิตก็ต้องใช้เครื่องคิดเลขช่วย ส่วนฝรั่งเศสเนี่ย ช่วยทำได้เท่าที่ได้ค่ะ ถ้าข้อไหนไม่ได้ไวยากรณ์เยอะไปหรือว่ายากไปเนี่ย ก็ต้องรอพ่อมัดนะคะ เดี๋ยวพ่อมัดก็น่าจะกลับมาแล้วล่ะค่ะ เนี่ยน่าจะเลิกแล้วนะก็น่าจะกำลังเดินทางกลับมาแล้ว อ่ะพี่เอมม่าคะอันไหนเสร็จแล้วก็เก็บ เดี๋ยวจะลืมค่ะ เวลาอ่านมามะสอนยังไงคะ
Les déterminants.
เวลาอ่าน นั่งดีๆ ตัวตรงค่ะ เวลาอ่านใช้นิ้วเรียงไปทีละตัวค่ะ มันจะได้มีสมาธิอ่าน
Les mots sont, euh, les mots placés devant le nom s'appellent des déterminants. Ils sont généralement obligatoires.
มืออีกข้างวางข้างบนค่ะ เดี๋ยวมันจะไป
La pauvre femme.
จับกระโปรงนู่นนี่นั่น แล้วก็จะดุกดิกดุกดิก
Déterminant féminin singulier plus adjectif plus nom.
ถ้าเอมม่าอ่านตรงนี้เอมม่าจะเข้าใจตรงนี้ไหมคะ
ไม่ ไม่ใช่ อันนี้ไม่ได้เป็นแบบตัวนี้
ไม่ได้เป็นตัวนี้ งั้นอันนี้รอป๊าป๊ามา
อันนี้เป็นเหมือนหนูเอาตัวนี้แค่ต้องอ่านเพราะเราหรือเปล่าจะมีเทส
ใช่ เอาอ่านให้จำค่ะ
ก็ต้องอ่านตัวนี้
อ่านไปอีกค่ะ อ่านจนกว่าจะจำได้ค่ะ ถ้ามีครูสอบภายในอาทิตย์เอมม่าก็ต้องทำได้ ถ้าเอมม่าอ่านเยอะเอมม่าก็จะทำได้ แต่ถ้าเอมม่าไม่อ่านไม่มีสมาธิเอมม่าก็จะไม่เข้าใจค่ะ ถ้ายังไม่มั่นใจว่าตัวเองจำได้เอมม่าอ่านให้มันจำได้เลยเหมือนที่มาม่าบอก เข้าใจไหมคะ เวลาอ่านก็ต้อง concentrate ด้วยค่ะ มือไว้ยังไงคะ ไม่นั่งยุกยิกยุกยิกแล้วอ่านค่ะ
Le mot placé devant
มืออีกข้างเอาวางข้างบนค่ะ
le
ถูกต้อง
Les mots placés devant des noms s'appellent des déterminants. Ils sont généralement obligatoires. Ils font partie du groupe nominal. Ils reçoivent le genre masculin, féminin et le nombre, nombre singulier pluriel du nom qu'ils introduisent. Un coq masculin singulier, la femme féminin singulier. Des vers masculin pluriel, des miettes féminin pluriel. Le déterminant est parfois séparé du nom par un adjectif. Un petit coq, déterminant masculin singulier plus adjectif plus nom. La pauvre femme, déterminant féminin singulier plus adjectif plus nom.
จำได้ไหมคะ
คิดว่าจำได้
โอเค แล้วต้องอ่านตรงไหนอีกคะ
อะ
ต้องอ่านตรงไหนอีก
แค่อ่านตัวนี้
อือฮึ
อ่านก่อน
เยอรมัน การบ้านสำหรับวันพุธค่ะ
หนูแค่อ่านแค่ลืม
อือฮึทำยังไงก็ได้หาวิธีที่ทำให้ตัวเองจำได้ค่ะ ที่จะทำให้ตัวเองไม่ลืม มาม่าบอกวิธีไปหมดแล้ว แต่เอมม่าจะต้องจำให้ได้ การบ้านวันพุธมีอะไรคะ
ทำไม วันพุธ euh, mercredi
อือฮึ
ou jeudi.
แม่คดี
Mercredi,
เอพิชูดีอุซี
c'était ça. Je fais jeudi et vendredi aussi.
มีทั้งหมดอะต้องเอามาให้ให้ทั้งหมดอะการบ้านอยู่ในวันพฤหัสวันศุกร์อะค่ะ
Conjugaison texte et langue, page cent quatorze, euh, non, quatre, euh, soixante-quatorze, soixante-huit, soixante-neuf. Étudier vers finir, sortir, venir, fiche présent.
อ่ะพอมัดกลับมาแล้วนะคะ
Le garçon prit une...
ก็มารับช่วงต่อค่ะ
Euh, non, prit la
อัญญาดาคะ
guitare et joua des airs...
เสื้อหนูอยู่ไหนคะ เอาไปเก็บแล้วเหรอ
Euh, non,
โอเค
les...
J'aimerais la glace au chocolat parce qu'il n'y a pas de S. Donc c'est une glace.
Glace. Oui.
Donc j'aimerais la glace au chocolat et j'aimerais cette glace au chocolat.
แล้ว หนูเอาอันนี้ขึ้นไปหนูลงมาป๊าป๊าเสร็จ พอดี
Ok, je vais d'abord faire ça.
Anaïs aime
ขอบคุณค่ะ
la peinture. Anaïs aime
S, M,
ใส่ตะกร้านะคะ
sept.
peinture. Et tu la prends avec. Si demain t'as pas avec.
ตัว tout ça tout ça et puis le coco box
Non mais tout, tout ce qu'il y a derrière, j'ai dans le sac.
Oui.
Oui tout ça
J'ai tout ça dans le sac.
tout ça sûr
Bah oui, bah c'est bon. Mais, mais demain t'enlèves pas.
Non.
Mais des fois, oui, j'ai dit, on a dû utiliser alors j'ai enlevé.
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดฟังมาม่าก่อนเอาทำตัวนี้ให้เสร็จแล้วมาเปิดดูในกระเป๋าว่ามันมีอะไรมั่งแล้วก็มีอะไรที่จะต้องเอาโอเค
Mm-hmm.
มาม่าคิดว่าเอมม่าต้องลืมอะไรสักอย่างเพราะฉะนั้นต้องเช็คอีกรอบค่ะเขียนสวยๆนะคะเอาให้ป๊าป๊าเช็คค่ะตอนป๊าป๊าตรวจก็โอเคค่ะแม่ก็จะไปเตรียมตัวทำกับข้าวให้เด็กๆแล้วนะคะน่าจะสลัดแล้วอะไรเล็กๆน้อยๆค่ะทุกคนเด็กๆไม่น่าจะกินมื้อใหญ่ค่ะวันนี้อ่ะตรงไหนผิดไปแก้ค่ะ
Quoi, j'ai tout fait faux.
Euh, ça c'est faux, ça c'est faux. Oui, c'est faux, c'est que c'est écrit faux.
Ça c'est faux. Ça c'est faux.
Ça c'est faux.
อันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ผิดอัน นี้ก็ผิดอันนี้ก็ผิด
Là, sept, là, sept,
ทำไม
ผิดหมดเลยเนี่ย
écureuil, sept,
ผิดหมดเลยนะตรงนี้ ก็ผิดตรงนี้ก็ผิด
Le chat espiègle, ce chat espiègle.
ตรงนี้ก็ผิดผิดผิด
J'ai
ผิดผิดผิด
choisi le chapeau, je choisis ce chapeau.
บ๊ายบายพี่ๆก่อนนะคะ
Alors là,
แล้วหนูจะไป ทำกับข้าว
qu'est-ce qu'il y a ici de faux?
กับมาม่าแล้วค่ะโอเคไหมคะ
ใช่ค่ะ Les
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
พี่ พี่ grognements. พี่พี่พี่
Il y a quoi de faux?
สวัสดีสวยๆค่ะ
S.
อันนั้นไม่สวยค่ะต้องสวยๆยังไงคะ
Non, non, là, il y a quoi de faux à grognement?
Provision.
ถูกต้องค่ะย่อ สวัสดีค่
Grognement S.
Alors, tu dois mettre un S, non?
ะ อย่างนี้
สวัส ดี
Là, tu me lis ce que tu as marqué, là.
บ๊ายบายบ๊ายบาย
Ça dit proviennait.